ค่ะเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูกสมุดสีเหลืองนะคะ ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะลูกโยงเส้นจับคู่ภาพเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเขียนตามรอยก่อนนะตามรอยโจทย์เลยนะคะ สระโอตัวสูง ยอยักษ์ งองูโยง สระเอสอเสือไม่โท นอหนูเส้น จอ ไม้หันอากาศบอจับ คออูคูไม้เอกคู่ พออา พอภาพ อ่ะเรามาดูภาพแรก ภาพอะไรคะลูก เหมือนคล้ายๆกับแมลงวันใช่ไหมคะลูกหรือว่าผึ้งนะ อยู่ตรงไหนในฝั่งนี้ เก่งมากๆค่ะอยู่ตรงนี้นะคะเด็กโยงเลยลูก ง่ายมากๆเลยนี่โยงเลยค่ะ ต่อมารูปภาพอะไรลูก ปลาหมึกปลาหมึกอยู่ตรงนี้โยงเลย ง่ายๆเลยนะคะต่อมา พี่ม้า อยู่ตรงไหนคะข้างบนเลยนะลูกโยงเลยค่ะ ต่อมา ไก่แม่ไก่นะลูกนะอยู่ข้างล่างนะคะโยงเลย ปลาปลาโยงเลยลูก แบบนี้นะคะพอเด็กโยงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาระบายสีนะ เด็กระบายสีให้เหมือนกันเลยนะลูกนะ ระบายสีให้เหมือนกันเลย ค่อยๆระบายนะคะเด็กๆ นี่ แบบนี้เลยค่ะ